ก็สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแพรวาก็นี่คือจะเป็นเลโก้นะคะที่ซื้อมาค่อนข้างนานมากและอันนี้แพรวาเป็นคนต่อเองเลยนะคะคือชอบมากนะแล้วก็มาต่อเพิ่งจะได้มาต่อเนี่ยแหละค่ะก็ วันนี้นะคะก็ใครชอบฝั่งไหนก็บอกนะคะระหว่างฝั่งแดงเป็นหลักกับฝั่งเขียวนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะมาบอกนะคะว่าต้องทำยังไงสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากอันนี้ก่อนเลยนะคะอันนี้เนี่ยจะใช้สีแดงเป็นฐานนะใช้สีแดงเป็นฐานนะคะแล้วก็คือมันจะง่าย
อันนี้เป็นผักเธออันนี้เป็นผักสีเขียวอ่อน
เหรอคะ
ใช่
เดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวแกะก่อน
เป็นผักใหม่
คือลำบากมากเลยนะคะเพราะว่าใช้กล้องถ่ายเองแล้วก็ต้องหยิบมือเดียวมันก็ยาก จะจำได้ปะเนี่ย ซึ่งก็จะมีอุปกรณ์สำหรับกลุ่มแดงนะคะเอารถออกหน่อยค่ะ ก็จะมีฐานนี่นะคะฐานสีเขียวอันนึงค่ะแล้วก็ฐานสีแดง2อัน มีดวงตานะคะทั้ง4อันมีเหมือนน็อต2อัน มีที่เชื่อม1อันนะคะแล้วก็มีอันนี้นะคะเป็นที่แบบเหมือนกับว่าที่เชื่อมเนาะซึ่งวิธีการนะคะก็คือเราจะวางสีแดงวาง แล้วก็ใช้สีเขียวในการตั้งฐาน แล้วก็วางสีแดงเป็นอีกอันดับหนึ่งนะคะ มันก็จะได้เนี่ยสีประมาณนี้เลยทีนี้นะคะเราก็จะเอาตัว สีเขียวเนี่ยสีตัวที่เชื่อมแบบนี้นะคะมาวางอุ้ยอย่าโยนสิคะมันไม่ดีเลย ทีนี้เราก็จะเอาด้านบนนะคะเราจะเสียบ ลง นะคะแล้วก็จะมีอันหนึ่งเสียบขึ้นแต่เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่หนึ่งค่ะ เอาเสียบขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็มันแบบว่า เราทำไม่ได้ว่ามันต้องอยู่มุมไหน แต่ก็ช่างมันเถอะ ว้ายมันดิ้นอะมันดิ้นเพราะว่าเราจับสองข้างใช่ไหมเดี๋ยวออกแป๊บหนึ่ง
มันก็มันดิ้นอ่ะ
โอเค ประมาณนี้ นะคะประมาณนี้คือเราจะต้องทำให้มันตรงกัน แบบนี้
รถเคยออก
คือถ้ามันเอียงเนี่ยมันก็จะล้มนะคะเพราะว่ามันเกิดจากการถ่ายเทน้ำหนักเนาะประมาณนี้เลย มันก็จะอยู่ในสภาพแบบนี้ทีนี้ก็จะเหลืออีก2อันก็คืออันนี้สำหรับ สำหรับเซตนี้ทำง่ายนะคะ แล้วก็เอาสีแดงปัก ให้ตรงที่เป็นแบบกลมๆสีดำๆเนี่ยหันออกไปทางด้านนอกนะคะ วางให้มันโอเค
สีดำเป็นร้อยล้นนะคะเธอว่า
สำหรับเซตนี้วางได้แบบนี้เลยแต่เน้นย้ำนะคะว่าให้ด้านบนอันนี้เนี่ยนะคะกับด้านล่างสีแดงเนี่ยมันตรงกันนะคะเพราะว่าถ้ามันเอียงมากเนี่ยนะคะน้ำหนักจะถ่ายเทไม่ไหว ทีนี้เราไปดูเซต2กันค่ะ เซต2นี่ถามว่ายากไหมก็ยากอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่าเราเอาของมาต่อกันแบบนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นมั่วไปหมดเลยนะคะแต่ก็สวยอยู่เหมือนกันนะสำหรับเซตนี้เนี่ยนะคะมีตัวฐานแค่อันเดียวนะคะแต่สามารถทำได้แบบหลากหลายมากนะคะถ้าเกิดว่ามีเสียงแบบว่า รบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ อุปกรณ์จะเป็นประมาณนี้ นะคะก็จะมีฐานสีเขียว1อันนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเลาะ
แม่ต่อได้แม่
ส่วนประกอบออกมาให้แบบคร่าวๆ1ส่วน
ว่าถ้าเป็น
2 ส่วน
สำหรับร้อน
3 ส่วน มันเป็นฐานสีเขียวนะคะทีนี้เราก็จะใช้อันนี้ค่ะที่มันจะเป็นตัวเชื่อม
อ่ะ น้ำมันผัก เธอน้ำมันผัก
พูดไม่ให้ความร่วมมือเลยตัวเชื่อม1อันแล้วก็อันนี้นะคะจะมี2อันในเซตเขียวนี้นะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นที่เชื่อมเหมือนกันค่ะเป็นที่เชื่อมมีรูนะคะ
ช่างเลย ช่างบ้าบอเหรอแก
ติดแบบนี้พูดไม่เพราะเลย แล้วก็ดูให้ด้านล่างเนี่ยไม่ทะลุเกินไป คือทำให้มันแบบ ทำให้มันเข้ากันอะนะคะ หลังจากทำได้ประมาณนี้แล้วนะคะทีนี้ก็จะเป็นส่วนนี้จะมีเป็นเหมือนน็อต1อันนะคะแล้วก็จะเป็นแบบเดี๋ยวให้ดู นี่ก็จะเป็นตัวแบบนี้นะคะเราก็จะใช้2พื้นที่เลยแบบนี้กดเข้าไปทีนี้ใส่น็อตเข้าไปในนี้นะคะเข้าไปในรูของเขา โอเคค่ะเราจะเสียบมันเข้าไปนะคะ ก็เมื่อกี้แบบมีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะก็ต้องขอทานโทษด้วยนะคะทีนี้ตรงนี้นะคะมันก็จะเป็นแหลมแบบนี้เราก็จะใช้ไอสีเขียวแบบนี้นะคะ2อันต่อประกบเข้าหากันค่ะ เป็นรูปลักษณ์แบบภายนอกเดี๋ยวต่อให้ดูเลย รูปลักษณ์มันก็จะเป็น ประมาณนี้นะคะแล้วก็เอาอันนี้ใส่ติดไว้ คล้ายๆทำนองนี้นะคะแต่ว่ามันจะตกพื้นเราก็เลยต้องเสียบ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้อันนี้นะคะอันสุดท้ายก็จะมีที่เชื่อมนะคะเป็นตัววางบรรทัดฐาน เราจะวางยังไงให้มันสวยๆเหมือนเดิมป่ะทุกคนอาจจะไม่เหมือนเดิมนะเพราะว่าที่เชื่อมมันแล้วแต่ว่าเราจะวางแบบพื้นไหนนะเดี๋ยวขอวางแบบนี้แล้วกัน นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะตรวจ ขอก้มนิดนึงนะคะ ก้มแล้วนะ
เธอต่อให้เราหน่อยเธอต่อให้เราหน่อย
ค่ะแป๊บนึงค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ได้แล้วเนาะทั้งสองอันเลยนะคะเดี๋ยวขอวางฐานนิดนึง สำหรับสองตัวนี้นะคะก็เป็นของเล่นนะอย่าไปจริงจังกับมันมากถ้าสมมุติว่าเราทำไม่ได้เนาะ เดี๋ยวเราจะตั้ง ไอเซตนี้นี่มันยากลำบากอยู่เหมือนกันนะเราต้องตั้งให้มันตรงอะแป๊บหนึ่งนะคะ ก็ได้แล้วนะคะสีเขียวนี้อาจจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะก็คลิปนี้ก็อาจจะลำบากนิดนึงแต่ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเอลซ่าด้วยนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายจุ๊บๆ